คนถามมาเยอะเลยเพิ่งดับเลยเพิ่งดับเลย เฮ้เพ่ เพิ่งดับเพิ่งดับ เพิ่งดับเดี๋ยวฟังเสียงก่อน นะ ถอยมา โอ้ ไฟเบรกออกไฟเลี้ยวดิเช็คไฟดิ อ่ะให้ทายว่าเป็นเครื่องอะไรครับเสียงอย่างนี้ เหมือนจะมีเสียงหวีดหวีด หวีดหวีดนิดนึง นะ แต่ไม่ใช่เทอร์โบนะฮะตัวนี้มาเอาดูกันอ่าตัวนี้เป็นเทรลเลอร์นะครับเป็น เค ที นะช่วงล่างเป็น เค ที นะฮะเปลี่ยนเป็นหัวเป็นสิงมานะยางหลังก็โอเคนะคือรถเขา เก็บแล้วนะครับเก็บงานแล้วว่าจะไปวิ่งนะฮะก็เลยไปเหมามานะฮะใครที่ติดตามผมมานานแล้วก็จะรู้นะครับว่า รถคันนี้เอามาจากไหนนะที่เอามาจากเปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวไฟหน้า ไฟเลี้ยว ข้างโน้นล่ะ ไอไฟสปอตไลท์มันออกไหมน่ะ คันนี้มาจากเพชรบูรณ์นะมาล็อกกันอยู่ห้าหกคัน เปิดระบบไฟเต็มกำลัง โอ้โหไฟสปอตไลท์ครับ เต็มกำลังเลยเต็มกำลัง รถมาจากเพชรบูรณ์ขึ้นสองร้อยได้สบายนะครับคัสซีใหญ่สองเพลา มีสโร ยางเนี่ยคือรถพร้อมใช้นะครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะไปแจ้งจอดไว้แล้วนะเพราะว่าภาษีมันจะขาด สามสิบกันยานะครับ นี่คัสซี โว้ช็อปเบรกยังทำงานอยู่ นะเมื่อกี้เสียงช็อปเบรกนะครับ นี่ไฟเลี้ยวออกนะ นี่ครับช็อปเบรกทำงาน เฮ้ยตัวยิงสองเพลาเหรอเมื่อกี้ ฮะ เอ๊ะ เจ้ายิงสองเพลาบอกงานมันคือชีชี ใส่ยิงมึงดู ปลดล็อกด้วย อ๋อน่าจะเป็น ยิงพวกสองเพลานะน่ะน่ะน่ะตัวนั้น แล้วก็มีสโร นี่ครับโอ้ท่อมันแตกนะ ผมก็ว่าเสียงเหมือนท่อแตกแตกจริงๆด้วยนะครับนี่แตกตรงนี้ นี่ครับ แตกตรงนี้คือบลูทูธนะคือหลุดออกจากกันเลย นะเป็นท่อบลูทูธนะครับ ท่อบลูทูธคือรถเขาล้างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะเหล็กดีมเหล็กเป็นเหล็กรางมาประกบเป็นดีม เป็นไอดีม นะ เป็นเครื่อง อี เค ร้อยนะฮะเครื่องเนี่ยเครื่อง อี เค ร้อยครับหกเกียร์ รถ สภาพพร้อมใช้งาน ฮะ ยกดำดู อันนี้ยกอย่างไร น่าน่าจะเป็นสโล อี เค ร้อยใหญ่ๆเลยพวงมาลัย power สตาร์ทเถอะ ท่อมันแตกนะเสียงมันเลยเป็นเห่า แหบแหบเห่าเห่าหน่อย นะฮะเนี่ยเอาเอาผ้ามาปิดไว้ ภาษีกันยานะฮะหกแปดนะใครเห็นไหม อันนี้ผมก็ลงรูปไปหลายครั้งแล้วล่ะนะอย่ายังไม่ได้รีวิวแบบชัดเจนเท่าไหร่นะครับ รถพร้อมใช้ครับนี่ ขึ้นสองร้อยได้สบายครับ คือรถอยู่เพชรบูรณ์วิ่งเขาน้ำหนาวเขาหลายเขานะครับ ที่เขาวิ่งกัน นะมานี่ก็หลายแล้วโอ้โหดู ขึ้นลา <laughs> รถไม่ได้ใช้งานครับ เนี่ยฮะแต่ก็ยังโอเคอยู่นะ สภาพคือไม่สกปรกไม่เปื้อนเท่าไหร่นะฮะ
โอ้ยซอยเสียงขาด
มันขาดแล้วมันมูทูธเด่น อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันยกหัวแบบ อันนี้ไหม
ยกได้อยู่ตัวมันติดล็อก
ฮะ
ติดล็อก
ที่ล็อกหยัง มันเป็นโชคได้เหรอพี่เนี่ย มันเป็นโชค
นี่มันติดนี่ มันติดตัวนี้มันบ่คายออกมันเลยมันเลยบ่ขึ้น
จะครบไว้อย่างเอากับมันกับอันนี้เด้
บอกมันมีตัวนึงล็อก
ฮะ
มีตัวนึงล็อก
ล็อกใส่มันก็เบิดเลยได้เหรอ เจ้าโยกมึงไป
เดี๋ยวไปหาคุณเอาเดี๋ยว
เจ้าใส่ไฟฟ้าไป
เดี๋ยวใส่กวน
มัน
นี่เห็นว่ามันติดตัวนี้ ติดนี่นี่เออออกแล้วเอา
อืมนะ ถ้าโบจักกับไทยถามนะ
โอ้ก็ว่ามันติดตัวนี้ก็ถามผมแล้วว่ามันติดตัวนี้
คือคือคือ คืออาจารย์นะคือมันมันกับมันกับเป็นประสบการณ์มันก็คนละอันกันนะ
อาจารย์ยัง ก็บอกเลยตัวว่ามันติดนี่ล็อกนี้มันได้พอขึ้นนะ
นี่ครับเครื่องยนต์ เราก็ต้องก็ต้องเราก็ต้องหาวิธีทำให้มันขึ้นดิ นะนะฮะนะ มันไม่ใช่ว่า ยังไงอย่างนั้นนะ นี
ความความดีใส่ตัวความชั่วใส่คนอื่น
่ เอ้ยนี่มีตัวถ้าไม่มีแบตเตอรี่ก็ใช้ตัวนี้นะโยกนะครับเวลาลงก็ ธรรมดานะ ขึ้นลงปกติ เอา เฮ้ยพี่
แม่ง นี่บ้านเนี่ย
จะมานี่นะมาดึงนี่นะพี่ นี่นี่นี่มันสเปนแฮกันเนี่ยตัวนี้ ดึงขึ้นเซนบรวดเออ นี่เป็นที่ล็อกนะครับ โอเค โอเคอ่ะใครหาอยู่ นะ ค่าไปแบตเตอรี่ไปเก็บไว้นี่ไม้เขาปูใหม่ๆยังไม่ได้มีการขึ้นเลยนะ นะฮะไม้นี่หัวน็อตดูครับลักษณะหัวน็อตยังไม่มีขี้ดงขี้ดินเลยคือเขาเก็บงานแล้วก็จะไปวิ่งนะทีนี้เขาก็เลย ขายออกมานะฮะอันนี้เอาใครหาอยู่นะฮะราคาต่ำสาม อันนี้ต่ำสาม อ่า